สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาอัปเดต สวนสวนทุเรียนนะพี่น้องนะ นี่ครับย่ำเสาย่ำเสาสวนตอมแต้มพี่น้องหลังจาก อี พี หนึ่ง ไปอัปเดต ของหมอแคนสุผัดน้ำของตอมแต้มน้ำครับนี่มื้อเช้าย่ำเสากำลัง เปิดน้ำอยู่พี่น้องเปิดน้ำไปไปเบิ่งกันพี่น้องไปเบิ่งกัน นี่ครับ เปิดสปริงเกอร์อยู่ครับน้ำก็สิเป็นน้ำน้ำสารนะพี่น้องเนาะ ไม่ได้เอาน้ำไอ้ น้ำจากไอ้ นั่นก็น้ำบาดาลนะครับ ต้องเอาน้ำสาพี่น้องนี่อันนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาล นะครับสำหรับไปอาบน้ำในครัวเรือน หัวน้ำต้นไม้พร้อมแล้วพี่น้อง นี่ครับนี่นี่กำลัง เปิดน้ำใส่อยู่ ทุเรียนชุดนี้ก็ประมาณ สี่หรือห้าเดือนนะพี่น้องเนี่ยนี่ครับเริ่ม สูงขึ้นสูงขึ้นแล้ว นี่เดี๋ยวต้องตอมแต้มจะอัปเดตให้พี่น้องนี่ครับ บ้า พิงเกอร์หมุนริ้วๆอยู่นะ นี่ย่ามเสาหัวต้นน้ำต้นไม้นะพี่น้องเนาะเพราะบรรยากาศนี่ย่ามเว้นเนี่ยโอ้ร้อนมากพี่น้อง ร้อนมากมาย นี่ครับ หัวน้ำต้นไม้ไปกันจักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีหมดละ นี่ไปไปเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นนี้ไง อยู่ข้างหน้าพูน อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะพี่น้องเนาะบ้านสวน นี่ก็จะสวนกับข้าว น้ำหอมน้ำ เกษตรผสมผสาน มีต้นหนึ่งพี่น้องโอ้นี่แหละครับนี่แหละนาชิ โอเคอยู่นะ นี่ครับ กำลังเปิดน้ำใส่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวต้องใจจะพาขึ้นไปเบื้องข้างฟังพุ่นนะพี่น้องเนาะ พี่น้องข้างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องหดเร็วแล้ว โอ้ต้นนี้ก็ ปีกว่าสองปีแล้วมั้งต้นนี้ครับนี่ ก็จะได้แล้วพี่น้องก็จะได้ผลผลิตละพอนะสูงประมาณ สองเมตรได้พี่น้องตัวนี้ นี่ครับอยู่หน้าบ้าน โอ้อย่างงามเลย นี่ นี่พี่น้องนี่มีอยู่ประมาณสี่ต้นอยู่หน้าบ้านข้างบ้าน อยู่ในสวนประมาณสี่ทั้งหมดเกือบยี่สิบเลยพี่น้องเบี้ย วันนี้ก็ประมาณแปดเดือนเด้อก็จะพอปีแล้วพี่น้องมันงี้ขึ้นแล้ว ต้นพันธุ์มันก็ประมาณ ห้าสิบเซนหกสิบเซนเนาะเอามาปลูกอ่ะ นี่ครับต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งเงี้ยแล้วต้นหนึ่ง ปีหน้าน่าจะโอเคนะพี่น้องปีหน้า อาจจะออกลูกนี่ครับนี่นี่ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งต้นใหญ่ โอ้ยังขักเลยมาฐานเลยตัวนี้มาฐานเลยพี่น้อง ต้นทุเรียนเนี่ยได้ผลแน่ตัวนี้บังคับมันเหงามัน นี่ครับ โอ้สูงแล้วพี่น้อง ไปพายางไปเบิ่งทั้งบนอีก นี่พี่น้อง ยังไง วางเว้นย่ำเช้ากับต้นไม้แล้วพี่น้องเพราะว่าแดดมันร้อนจัดโพด นี่ข้างต้นนึงครับ จะสิพาไปเบิ่ง ของหมอแค้นนี่พี่น้องออกลูกแล้วครับ หน่วยนี่ดกมากเลยพี่น้อง นี่ นี่ครับ น้ำก็จะเป็นน้ำสาแล้วพี่น้องเอาเลยนี่ครับน้ำสามาปั๊มใส่ นี่ครับไดโวลากสายยางมาเห็นบ่สายยางสายเขียวนี่ นี่ ลากสายเขียวต่อกันไปพุ่นเอาไปเขาทั้ง สปริงเกอร์น้อยข้างต้นไม้หมดแล้วพี่น้องนี่ครับสายยาง นี่พี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่ ต้นนึงก็นี้ เติบอยู่นี่โอ้มีแต่ต้นงามครับนี่ อีกต้นนึงก็จะออกลูกแล้วพี่น้อง แล้วก็จะว่า ปรับหน่วยปรับหยังไหมเพราะว่า มันออกพวงหนึ่งหลายพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้งไม่นี่ครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง <laughs> ออกหมากแล้วพี่น้องเอ้ยของหมอแค้นสวัสดิ์นะ นี่ เพียงไหนพี่น้องนี่ นี่ครับโอ้จะได้กินแล้ว นี่ครับ ดกมากดกมากมายนี่ สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์พี่น้อง โอ้อย่างงามเลย ขอบคุณแล้วล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกด subscribe เป็นกำลังใจให้ต๋อมแต๋มด้วยพี่น้อง วันนี้มาอัปเดตสวนทุเรียนให้เบิ่ง เคยสนใจมาเบิ่งงานเบิ่งหยังก็ มาเลยครับบ้านนทองนี่คนบักหนาบักดกเลยพี่น้องหมากมันออกแล้วพี่น้องออกแล้ว ครับ คลิปนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งสักนิดนะพี่น้องนะสวัสดีครับ